สวัสดีครับ สำหรับ Just One สัปดาห์นี้เป็นนะครับสัปดาห์แรกของปีนะครับซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหรือว่าครั้งที่แล้วเราได้ทิ้งท้ายไว้เรื่องของ SET Index ค่อนข้างยาวนิดนึงเหมือนกันนะครับว่าเราให้ดู SET Index อย่างไรสำหรับการต้อนรับปีใหม่ปีห้าแปดที่กำลังอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งถ้าใครดูเทปที่แล้วก็คงเห็นแล้วว่าแนวโน้มของตลาดที่ผมกล่าวไว้เป็นอย่างไรซึ่งเมื่อวานนะครับก็ลงไปค่อนข้างลึกเหมือนกันนะครับหนึ่งสี่หกกว่าๆนะครับแล้วก็พยายามคือประมาณระหว่างวันเนี่ยลงไปถึงลบยี่สิบจุดนะครับแต่สุดท้ายก็ปิดมาลบห้าจุดหน่อยๆนะครับซึ่งถ้าดูแล้วเหมือนจะมีโอกาส rebound ในระยะสั้นๆนะครับหรือว่า หนึ่งถึงสอง วันนี้ก็มีโอกาสที่ลุ้น rebound ได้เหมือนกันทีนี้การ rebound ก็ให้ดูไว้ที่ระดับประมาณสักหนึ่งสี่เก้าศูนย์ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ตรงนี้ก่อนนะครับถ้าจะ rebound นะครับถ้าจะ rebound นะครับถ้าผ่าน หนึ่งพันห้าร้อย ไปยืนได้เนี่ยเป้าหมายหลักก็คือยังอยู่ที่เดิมประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ตรงนั้นนะครับซึ่งเป็นแนวต้านใหญ่ของเอ่อเครื่องมือทางเทคนิคที่บอกว่าเป็นระยะกลางนะครับนะครับระยะกลางเนี่ยถูกกดด้วยเครื่องมือตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าไปดูเทปที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันจะลงยังไงคือผมใช้ moving average ที่เป็นระยะกลางนั่นแหละครับตามเส้นที่ทำไว้ให้ดูในเทปที่แล้วถ้าใครไปตามดูก็ลองลองย้อนไปดูได้นะครับว่า ถ้าเกิดจะ rebound ผ่าน หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นมาจริงๆในสัปดาห์นี้หรือว่ารอบนี้เนี่ยถ้าเกิดจะมีลุ้น rebound ผ่าน หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นมาก็เป้าหมายก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ไว้ก่อนตรงนั้นอาจจะยังไม่ผ่านในแรกๆนะครับนะหรือถ้าเกิดวันนี้เกิดเล่นลบนะครับหรือว่าปิดต่ำกว่า ลงมาข้างล่างเนี่ยหรือว่าเล่นแดนลบวันนี้เนี่ยระวังแล้วกันนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ อาจจะไม่ใช่จุดแนวรับสำคัญก็ได้ซึ่งหลายๆท่านอาจจะมองว่า สี่พัน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ อาจจะเป็นแนวรับสำคัญไปแล้ว นะครับหรือว่าน่าสนใจนั่นเองนะครับซึ่งในเรื่องของโครงสร้างนะครับตามสัมมนาเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับผมก็มองว่าว่าโครงสร้างทางเทคนิครูปแบบใหญ่ๆเนี่ยมีโอกาสลงได้ถึงระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับหรือว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ในแรงนั้นนะครับหรือว่าร้ายสุดเนี่ยให้ไปเต็มที่เลยถ้าดัชนีหรือว่า SET Index ของเราจะลงไปต่ำสุดเนี่ยผมมองไว้แค่ หนึ่งพันสามร้อย เท่านั้นไม่น่าจะต่ำกว่าการต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีมากๆนั่นหมายถึงว่าต้องเกิดจากน่าน่าจะเกิดจากเรื่องของที่เรานอกเหนือการคาดหมายนะครับฉะนั้นถ้าอยู่ในเรื่องของทางเทคนิคเต็มที่ประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย ไม่น่าต่ำกว่านะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสี่ร้อย ตรงนี้น่ารับนะครับนะหรือว่า หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ยังไม่เท่าไหร่นะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย น่ารับมากกว่านะครับก็ให้ไปดูเทปเก่าแล้วกันนะครับการจะ rebound ขึ้นก่อนนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อย ในระยะนี้เนี่ย อาจจะหวังได้แค่นั้นก่อนก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดผ่าน หนึ่งพันห้าร้อย ไปก็ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับผมคาดว่าถ้าผ่าน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เราค่อยมาคิดกันอีกทีดีกว่านะครับตรงนี้ก็เอาไว้สั้นๆเหมือนเดิมนะครับสำหรับ SET Index นะครับเดี๋ยวเรามาตามกันทีละสัปดาห์ก็ได้นะครับคาดว่ายังไม่น่าสายนะครับ ก็มาดูหุ้น Just One วันนี้นะครับว่าเป็นตัวไหนนะครับ เปิดมา ศักราชใหม่ผมเอาตัว RWI มาเลยนะครับซึ่งประเด็นประเด็นก็รู้สึกว่าเมื่อวานเย็นจะรู้สึกจะอยู่ใน Trading Alert List ไปเรียบร้อยเหมือนกันนะครับคือเป็นการเตือนจากตลาดหลักทรัพย์ว่าตัวนี้เนี่ยต้องแจ้งข้อมูลซะหน่อยแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรเพราะเมื่อวานขึ้นมาค่อนข้างแรง ceiling ไปเลย แปดบาทสิบตังค์ที่ปิดไปเนี่ยคือราคา ceiling นะครับ นะแต่ถ้าดูจากสัญญาณระยะสั้น ภาพนี้เนี่ยผมมองดูแล้วเนี่ยการผ่านระดับเจ็ดบาทขึ้นมาสังเกตว่าผ่าน moving average ที่เป็น moving average ระยะสั้นก็คือ เอส เอ็ม เอ นะครับการผ่านตรงเจ็ดบาทขึ้นมาได้ผ่าน moving ระยะสั้นขึ้นมาแล้ว moving ระยะสั้นเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นลักษณะของทิศทางที่ขึ้นนั่นหมายถึงว่าโอกาสที่หุ้นตัวนี้หรือว่า RWI เนี่ยจะเป็นทิศทางขาขึ้นเริ่มจะมี นะครับสังเกตเส้นขาวๆที่ผมตีในแนวนอนนั่นคือระดับระยะสำคัญนะครับระดับแนวต้านที่สามารถผ่านขึ้นมาได้ซึ่งพูดง่ายว่าตั้งแต่ เจ็ดจุดสี่ เจ็ดจุดหก เจ็ดจุดแปด เลยเนี่ยนะครับผ่านขึ้นมาหมดนะครับฉะนั้นการผ่านระดับระยะสำคัญขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือภาพระยะสั้นมุมมองระยะสั้นซึ่งเป้าหมายเนี่ยก็คงจะหวังไว้แถวๆพื้นที่ไฮเดิมประมาณสักสิบสองบาทนะครับสิบหรือสิบสองบาทแถวๆนั้นก็พอจะหวังได้นะครับนี่คือตัว RWI นะครับลองมาดูภาพใหญ่ๆกันสักหน่อยนะครับ ภาพใหญ่ๆคือภาพโครงสร้างตั้งแต่เข้าตลาดมาเลยเนี่ยนะครับการขึ้นไปรอบแรกก็คือจากสี่บาทต้นๆขึ้นไปถึงระดับ สิบสอง สิบสาม บาทแล้วก็ลงมาประมาณสักหกถึงแปด เจ็ดบาทตรงนั้นแล้วก็แกว่งตัวในกรอบหกบาทถึงแปดบาท นะครับการแกว่งตัวในกรอบนี้ เรียกว่าเป็นการสร้างฐานเลยระดับหกถึงแปดบาทเนี่ยนะครับแล้วเมื่อวานผ่านแปดบาทขึ้นมาแล้วมาปิด แปดจุดหนึ่ง ถ้าวันนี้จะลงมาให้แถว เจ็ดจุดห้า หรือเจ็ดบาทได้เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ดีก็ควรจะเข้าไปรับแต่ถ้าเกิดไม่ลงมาเนี่ยการยืนเหนือระดับแปดบาทได้หรือว่า เจ็ดจุดแปด อะไรก็ตามเนี่ยยืนเหนือตรงนี้ได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมีหุ้นไว้เหมือนกันนะครับเป้าหมายถ้าเอาแบบรอบสั้นก็คือดูพื้นที่ไฮเดิมนะครับประมาณสักสิบถึงสิบสองหรืออาจจะสิบสามตรงนั้นนะครับแต่ถ้าโครงสร้างแบบนี้เราคาดการณ์ว่าถ้าเกิดเคยขึ้นในระลอกแรกคือสี่บาทไปสิบสามบาทเนี่ย จากหกบาทหรือเจ็ดบาทขึ้นไปเนี่ยก็คาดหวังน่าจะไปถึงสิบห้าบาทได้เหมือนกันฉะนั้นเป้าหมายเนี่ยระดับสิบบาทสิบเอ็ดบาทสิบสองบาทหรือสิบห้าบาทน่าจะหวังได้นี่คือระลอกสั้นนะครับถ้าระลอกยาวหน่อยเนี่ยผมหวังไว้ว่าถ้าตามหลักฟิโบนัชชีแล้วเนี่ยผมมองไว้ถึงถ้าคลื่นลูกนี้เป็นคลื่นลูกที่สามเนี่ยผมมองดูว่าน่าจะมีโอกาสไปได้ถึงยี่สิบบาทด้วยซ้ำ นะครับแต่ต้องถือยาวหน่อยนะครับประมาณสักสามเดือนขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นตัว RWI นะครับก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่น่าสนใจสำหรับปีนี้นะครับเปิดศักราชมา Just One ขอเอา RWI มาเป็นหุ้นเด่นประจำปีนี้ไปเลยนะครับเนื่องจากหุ้นตัวนี้เนี่ยเป็นหุ้นเด่นสำหรับสาขาสุพรรณแล้วก็บ้านโป่งโพธารามแล้วก็ราชบุรีไปแล้วด้วยเมื่อปลายปีที่แล้วที่เราสัมมนากันไปนะครับฉะนั้นตัว RWI น่าสนใจสำหรับปีนี้เลยนะครับอาจจะเป็นอีกหุ้นตัวเด่นตัวหนึ่งนะครับเหมือนกับหลายๆตัวที่เคยผ่านมานะครับนะฮะ ในกลุ่มนี้เนี่ยบางท่านสงสัยว่าทำไม ผมถึงเอาตัวนี้มาก็มี sentiment นิดนึงแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ยู ดับเบิลยู ซี ตัวเซนนะครับตัว ที ซี เอ็ม ซี นะครับแล้วเมื่อวานตัว อี เอ็ม ซี นะครับในกลุ่มนี้ก็เรียกว่าเป็นหุ้นเครือญาติกันนั่นเองหรือว่าลักษณะของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็เป็นลักษณะกลุ่มเดียวกันฉะนั้น หลายๆตัวที่กล่าวมาขึ้นไปหมดแล้วตัว RWI เนี่ยถูกกดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นไม่น่าจะอยู่ตรงนี้ได้นานนะครับ sentiment อาจจะต้องวิ่งตามเพียงแต่ โดน trading alert ไปก็ไม่ทราบว่าจงใจหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ว่า จะพอไปไหวไหมนะครับอย่างน้อยๆนะครับถ้าถือลงทุนระยะยาวเนี่ยอะไรก็ตามถ้าไม่หลุดหกบาทไม่เป็นไรอุ่นใจเก็บไว้ได้นะครับหุ้นตัวนี้อนาคตค่อนข้างดูดีเหมือนกันสำหรับ RWI นะครับก็คงฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับ Just One นะครับสัปดาห์แรกของปีนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาตามกันในสัปดาห์หน้านะครับว่า จะมีหุ้นตัวไหนต่อไปแล้วก็จะตลาดจะเป็นยังไงต่อนะครับจะขึ้นก่อนหรือว่าจะลงก่อนเดี๋ยวเรามาตามกันต่อสัปดาห์หน้าโชคดีครับ
UOBKayHian, your trusted financial partner.